เฮ้ย นี่มันเป็นรถสปอร์ตในใจของคุณหรือเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ครับ ถ้าใช่แหมคุณก็คงชอบใจและถูกใจคุณแน่นอน แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณมารู้จักกันคันนี้ครับ Honda Civic ใหม่ล่าสุดครับ รุ่นนี้มีการพัฒนาการมาถึง สิบเอ็ด Generation ด้วยกัน แน่นอนครับ ดีไซน์ความเป็น ดี เอ็น เอ Motorsport ของเขาเรียกว่าสะท้อนมาเต็มคันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะพาคุณไปรู้จักมากขึ้น ซึ่ง Honda รุ่นใหม่ล่าสุดนี้มาด้วยกัน สาม รุ่นย่อยครับ รุ่นที่ หนึ่ง ครับ รุ่นนี้ครับ นี่คือ e:HEV RS ครับ แล้วก็รุ่นรองลงมานะครับ ก็เป็น e:HEV EL Plus ครับ และรุ่นต่ำสุดก็คือรุ่นเทอร์โบ เดี๋ยวเราจะพาคุณไปดูในตอนท้ายนะ รุ่นนั้นเป็นรุ่นเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับ ก่อนอื่นเนี่ยคุณจะรู้จักรถคันนี้มากขึ้น รบกวนนิดนึงครับ กดกระดิ่ง กดติดตาม กด Subscribe ที่ สาม ช่องทางนี้ครับ หนึ่ง YouTube ดั้นด้นไปครับ สอง ครับ Facebook ดั้นด้นไป และ สาม ครับ TikTok แอด ดั้นด้นไป ห้าห้า ครับจะคอมเมนต์มาก็ดีนะ ว่าถูกใจไม่ถูกใจ อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับ สาม ช่องทางนี้จะรู้จักเรามากขึ้น และต้องกดติดตามด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ กับรถคันนี้หรือคันต่อๆไปครับ ไปครับ เราไปรู้จักรถคันนี้กันมากขึ้นครับ มาเรามาเริ่มดูที่อันแรกกันก่อนเลยครับ ดีไซน์ตัวรถครับด้านหน้านี่สปอร์ตเลยนะครับ เห็นชัดเจนก็คือนี่ครับ กระจังหน้าออกแบบได้เก๋ไก๋มากนะครับ รับกับตัวโลโก้ Honda ครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่เรียกว่าเห็นในความเป็น ดี เอ็น เอ ทรงสปอร์ตของเขานะครับ เรามาดูกันที่ด้านข้างดีกว่าครับ นี่คือจุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของตัวรถคันนี้ คือตัวของล้ออลลอยนั่นเอง รมดำนะครับ แล้วก็ลายใหม่ไซส์ใหญ่ด้วยนะ สิบแปด นิ้วครับ โอ้โห เรียกว่าเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจและมั่นใจมากขึ้นในสไตล์สปอร์ตครับ มาดูด้านข้างครับ เรียบไล่มาเลยครับ โดยเฉพาะกระจกมองข้างนี่อ่านี่เขามีเรียกว่ามาพร้อมกับตัว Honda Sensing นะครับ ซึ่งเขามีในทุกรุ่นย่อยเลยนะ Honda Sensing เนี่ยครับ มีกล้องนะครับให้มองให้เห็นนะครับในจุดอับนะครับ แล้วก็เรียกว่าส่องดูในเรื่องต่างๆ มากมาย จริงๆแล้วฟีเจอร์เทคโนโลยีความปลอดภัยและช่วยในการขับขี่นี้มีอย่างมากมายเลยนะครับ เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ว่าเขาออกแบบมาให้ตรงใจคุณนะครับ กับตรงใจคนที่ชอบความเป็นสปอร์ตมากขึ้น มาดูด้านท้ายครับ นี่ครับ เราเริ่มไล่ตั้งแต่นี่ตัวสปอยเลอร์เลยนะครับ โอ้โห นี่ใครชอบสีแดงนี่ตัดกับสีดำเก๋ไก๋ดูดุดันดีครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของรุ่นครับ Civic พร้อมไฟเลี้ยวครับ ไฟท้ายนะครับ แล้วก็ไฟถอยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนท้ายกันบ้างต่อครับนี่ครับ ออกแบบมาเรียกว่าผมว่าน่าจะตรงใจใครหลาย ๆ คนครับ แล้วก็สัญลักษณ์ของรุ่นก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อป อาร์ เอส ครับ ทุกรุ่นย่อยนะครับเขาจะมีเทคโนโลยีอื่นๆ ให้ตามมาอีกมากมาย นอกจากเรื่องของ Honda Sensing แล้วนะครับ ก็ยังมีอันอื่นที่เขาเพิ่ม value เพิ่มคุณค่าให้กับคนที่เลือกใช้รถรุ่นนี้มากขึ้นไปกว่าเดิม มาเดี๋ยวเราพากันไปดูว่าเขามีอะไรที่เพิ่มเติมไปจากเดิมกันบ้างครับ มาต้องดูแน่นอนครับ ห้องโดยสารด้านท้าย ถึงรถจะออกแนวสปอร์ตครับโอ้โห แต่คุณดูสิ พื้นที่ legroom headroom เหลือเฟือครับ และที่สำคัญคือออกแบบเบาะนี่ออกแบบอย่างปราณีตเลยนะครับ มีการเดินด้ายสายสีแดงครับ สีแดงนี่นะครับสะท้อนความเป็นสปอร์ตของตัวรถ ขณะที่เบาะนั่งครับก็นั่งโอบกระชับสบายดี แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ช่วยทำให้คุณเดินทางไกลได้ไม่เมื่อยนะครับ ก็ที่พักแขนแล้วก็พร้อมช่องวางแก้วน้ำมาดูตรงนี้ครับช่องแอร์มีปรับแยกซ้ายขวานี่นะครับ ปรับแยกซ้ายขวาได้เลย รวมถึง ยู เอส บี นะครับแบบ Type C เนี่ยให้คุณเลือกใช้งานชาร์จอุปกรณ์มือถือระหว่างเดินทางก็ได้นี่ครับเบาะนี่เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดตอนนี้เราเพิ่มให้เห็นชัดมากขึ้น เขาเดินได้เป็นหนังดีด้วยนะ คุณภาพนะครับเขาปราณีตกับการออกแบบมาก เดี๋ยวไปดูกันที่ตอนหน้ากันบ้าง แม่จริง ๆ แล้วอยากจะเข้าไปนั่งนะ แต่เผอิญเห็นว่าตรงเนี้ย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 เนี่ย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 โอ้โหเนี่ยขนาดตัวที่ปุ่มเปิดปิดหรือแผงข้างเนี่ยเขาออกแบบดูดิเห็นไหมใส่ใจในรายละเอียดมากเลย ผมว่าเพิ่ม value หรือเพิ่มคุณค่าให้กับอารมณ์สปอร์ตในการขับขี่ของคุณมากขึ้น และที่สำคัญคือไอ้ตรงนี้ไม่มีแค่เฉพาะส่วนนี้นะ เรียกว่าทั้งคันเลย โดยเฉพาะ ห้องโดยสารตอนหน้าดูนะครับ นี่เลยเราไล่มานี่ ช่องแอร์ เห็นไหมครับ โอ้โห ใครจะไปรู้ว่าถูกซ่อนตัวไว้นี่นะครับ นี่นี่นี่เดินด้วยสีแดงโอ้โห มันทำให้เร้าใจนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ครับ คอนโซลหน้านี่ soft touch นะครับ soft touch นุ่มมือไม่แข็งกระด้างนะครับ คุณภาพของตัววัสดุเขานี่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ไหลมาตรงนี้ครับ ดูดั้มเกียร์เขา นี่นะฮะ สะท้อนความเป็นสปอร์ตฟังก์ชันเกียร์นี่ก็จะเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับ เขาก็จะมีในเรื่องของตัวเกียร์ให้ครบครันครับ รวมถึงเลือกโหมดในการขับขี่ซึ่งเพิ่มเติมมาด้วยนะ แล้วก็มีนี่ครับเบรกโฮให้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมเบรกเท้าด้วยนะเบรกมือนะครับ ช่วยทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากขึ้นระหว่างขับขี่ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ เพราะว่าไฮไลท์ของคันนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของนี่ครับ มาดูที่หน้าจอเลยครับ นี่แวบพอปิดประตูปุ๊บนะครับ ก็ขึ้นมาเลย อาร์ เอส นี่เราให้เห็นกันอีกทีนะครับ อ่ะเนี่ยพร้อมใช้งานเลย นี่ก็เรียกว่าเพิ่มความ alert ให้กับตัวรถนี้ได้เป็นอย่างดี ในเรื่องของโหมดขับขี่ครับเขามีให้เลือกกัน สี่ โหมด จริงๆ แล้วเดิมทีมี สาม โหมดนะ ก็คือโหมด Eco นะครับ แล้วก็โหมดเอ่อเรียกว่า normal แล้วก็โหมด Sport ก็ทำให้การขับขี่กระชับมากขึ้น แต่ก็เพิ่มมาอีกหนึ่งโหมดครับ Individual นะครับ เรียกว่าเป็นโหมดพิเศษ ขับแบบตามสไตล์หรือตามสันดานคนขับ แต่มันดีตรงที่ว่ามันเหมือนรถฝรั่งหรูๆนะ คือมันสามารถที่จะเลือกได้เลยนะ สมมุติว่าคุณกดไปที่โหมด Individual นะครับ คุณสามารถที่จะทำให้พวงมาลัยคุณเนี่ยเป็นยังไง เบา เป็น Eco เป็นสปอร์ต ช่วงล่างเป็นยังไง จะเซตให้หนึบแหนบได้ หรืออัตราเร่งเป็นยังไง คือมันสามารถที่จะเซตได้ตัวเองก็ถึงบอกว่าเป็นโหมด Individual คือขับตามสันดานหรือตามบุคลิกภาพของตัวเองที่เลือกได้ครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่ง เดี๋ยวเราพาไปดูอีกอันหนึ่งครับ ก็คือเรื่องของระบบ Google หรือการเชื่อมต่อ และก็ที่สำคัญพลาดไม่ได้เลย อยากให้เห็นมากๆเลย ก็คือในเรื่องของความสุนทรียภาพในการเดินทาง ก็คือระบบเครื่องเสียงโบครับ โอ้โห อันนี้แจ่มจรัสมาก เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
Girls like me pretend that we don't cry. Keep me safe and never let this fade away.
อ่าอีกอันนึงครับถือเป็นไฮไลท์ของตัว Honda นะครับ Civic นะครับตัวรุ่นนี้ก็คือ e:HEV RS นั่นเองนะครับใหม่ล่าสุด โดยเฉพาะในเรื่องของระบบเครื่องเสียงโบนะครับโหเรียกว่าแจ่มจรัสมาก ผมเคยฟังมาจากหลายที่วันนี้ครับเราจะมาดูกันว่าขั้นตอนในการทำงานและระบบเสียงเขาเรียกว่าชวนฝันจะทำให้คุณเพลิดเพลินกับการเดินทาง กับอารมณ์ขับขี่แบบสปอร์ตของรถคันนี้ได้อย่างไรมาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าครับ อ่าเปิดมาเลยครับ เป็นไงครับ เราก็จะค่อยๆเพิ่ม volume
Tell me that you keep me safe and never let this fade away.
โอ้โห เป็นไงครับ ถูกอกถูกใจไหม
See this part of me. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry.
โอ้อย่างนี้นะครับ ขับรถไปด้วยนะครับ ฝนตกหรือจะเป็นอารมณ์มันๆ ผมว่าเพลิดเพลินมากเลยกับรถคันนี้ ผมว่าจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ก็คือเครื่องเสียงโบเนี่ยแหละครับ นอกจากนี้ยังมีอีกนะทำให้คุณเชื่อมต่อกับโลกเรียกว่าโลกไร้พรมแดนได้ก็คือระบบของ Google นั่นเอง มาเรามาดูกันว่าใช้ Google กันยังไง
อ่า Stop the music.
Hey Google, Open Google Maps.
Opening Maps.
โอ้ นี่ครับ เรียกว่าความสะดวกสบายของการใช้ Google Map ซึ่งรุ่น Google Map นี่เขามีให้ทุกรุ่นย่อยนะ คุณสบายใจได้เลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อในตัวท็อปนะครับ อย่างตัว e:HEV RS คันนี้ หรือจะเป็น e:HEV EL Plus หรือจะเป็นในตัวของ หนึ่งจุดห้า Turbo ก็มีให้ เรียกว่าฟังก์ชัน การใช้งานเรียกว่า value คุ้มค่ามากนะครับ เป็นรถอีกคันหนึ่งผมเชื่อว่าใครที่ชอบรถสปอร์ตหรืออารมณ์แบบนี้ต้องถูกใจคันนี้แน่นอนครับ เป็นไงครับ ทีนี้คุณคิดว่าคันนี้นี่ใช่รถสปอร์ตในฝันหรือในใจคุณหรือเปล่าสำหรับคนที่ว่าไม่ใช่ ผมเชื่อว่าข้อมูลต่างๆนะครับ ที่เรามีให้ไปรวมถึงข้อมูลนะครับ ที่คุณสามารถติดตามรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ รวมถึงตัวรถ ระบบการขับเคลื่อนและก็อุปกรณ์อื่นๆ สามารถติดตามได้ที่ motor up dot com ครับ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์ไลฟ์เวย์ ดอท คอม อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์เราติดตามเราครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาถึงเราว่าชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย คิดว่ารถคันนี้ต้องเป็นรถที่ตอบโจทย์คุณแน่นอนครับ และนี่ครับคืออีกรุ่นย่อยหนึ่งของ New Honda Civic นะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น New Honda Civic Turbo ครับ มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ และพัฒนาการต่างๆ ที่ปรับเปลี่ยนไปเพื่อเพิ่มคุณค่าให้กับรถคันนี้ครับ มาดูภายในห้องโดยสารของตัว Civic ใหม่เทอร์โบรุ่นนี้กันบ้างนะครับ ก็เรียกว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนโฉมอะไรต่างๆ ไปมากมายเลยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยที่เราเห็นชัดเจนก็คือเป็น multifunction นะครับ ควบคุมทั้งในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของจอนะครับ จอบอกข้อมูลแสดงข้อมูลต่างๆ รวมถึงในเรื่องของเอ่อ Cruise Control ครับ อันนี้เป็นแบบแบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถจะทำให้เราเนี่ยชะลอหรือหยุดรถคันข้างหน้าก็ได้นะครับ และที่สำคัญคือในเรื่องการออกแบบเนี่ยจะเห็นว่าเขาสะท้อนความเป็นสปอร์ตอย่างชัดเจน เบาะเนี่ยก็จะออกเป็นโทนดำๆนะฮะ จะไม่มีการเดินด้ายสีแดงเหมือนตัวสปอร์ตและขณะเดียวกันในส่วนของโซนคันเกียร์นี้นะครับ ก็มีทั้งโหมดการขับขี่แบบประหยัดนะครับ มีทั้งในเรื่องของเบรกโฮให้นะครับ ฟังก์ชันเกียร์ก็ใช้งานง่ายครับ แค่เลื่อนลงมา และที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านนี้ครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวของหัวชาร์จให้ด้วย สิบสอง โวลต์ครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ในส่วนของมาตรวัดต่างๆเนี่ยมีการออกแบบใหม่ อันนี้ผมค่อนข้างชอบมากเลยช่องแอร์นะครับ ออกแบบได้เก๋ไก๋มากนะครับ ผมว่าคนที่ชอบรถแนวสปอร์ตนะครับ แล้วก็ขับสนุก แล้วมีความเป็นเรียกว่า ดี เอ็น เอ สปอร์ตแท้ๆอย่าง Civic เนี่ยผมว่าต้องชอบแน่นอนนะครับ ในส่วนของอื่นๆที่มีการเพิ่มเติมนะฮะ เราสังเกตง่ายๆเลยนะครับ เบาะหน้าเนี่ยก็มีการดีไซน์ที่ออกแบบดี ขณะที่เบาะหลังนะครับ ก็สามารถที่จะพับได้ในแบบ หกสิบ สี่สิบ ครับ แล้วอีกอันหนึ่งที่เราค่อนข้างจะชอบเหมือนกันนะครับ ก็คือในส่วนของระบบเครื่องเสียง อันนี้เป็นแบบ Pioneer ในส่วนของการออกแบบภายนอกที่เปลี่ยนไปจากเดิมครับ แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมด้วย มาดูในส่วนของภายนอกกันบ้าง เราจะเริ่มพาคุณไปดูทีละจุด เริ่มที่กระจังหน้าครับ ออกแบบใหม่นะครับ แล้วก็ดูมีเรียกว่าความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ขณะเดียวกันครับในส่วนของไฟด้านหน้านี่นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีการออกแบบที่เรียกว่ารองรับกับดีไซน์ของตัวรถทุกสัดส่วนไปเลยนะครับ มันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แปลกใหม่อะไรมาก แต่ก็มีการเพิ่มเติมให้ลุคของรถคันนี้มี value หรือเพิ่มคุณค่า ความการใช้งานที่ดูดีมากขึ้น อย่างเช่นนะครับ อันนี้เลย ก็คือตัวล้อแม็กนะครับ เป็นลายใหม่ครับ นี่นะฮะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งล้ออันนี้นะครับ ยกมาจากรุ่นท็อปเดิมนะครับ เขายกระดับขึ้นมาเพิ่มคุณค่าให้กับคนใช้งาน ขณะเดียวกันครับ เส้นสายของตัวรถนี่แน่นอนด้วยความที่เขาเป็นรถที่มี ดี เอ็น เอ ความเป็นสปอร์ต การออกแบบเขาเนี่ยก็จะมีเรียกว่า generation ในการออกแบบที่พัฒนามาถึง สิบเอ็ด generation ด้วยกัน แล้วก็เป็นรถเรียกว่าพิมพ์นิยมนะครับ ในเมืองไทยนี่ยอดนิยมมาก ขณะเดียวกันต่างประเทศก็ชมชอบเช่นกัน มาดูในส่วนของไฟท้ายครับ นี่ครับ ก็ดูเรียกว่าออกแบบมาอย่างดีเป็น แอล อี ดี นะครับ มองเห็นกระจะตาดีนะครับ เพิ่มความปลอดภัยให้คุณ รวมถึงระบบการช่วยขับขี่ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวคุณสามารถที่จะไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้แบบ ทุกซอกทุกมุมนะครับของตัวรถคันนี้รวมถึงในตัวรุ่นท็อปด้วยนะครับที่ motoroops dot com นะครับ carlifeway dot com และแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าใครที่ชอบในรถสไตล์สปอร์ตก็คงต้องชอบ Honda Civic แน่นอนครับ